ม็อบ 18 กรกฎาคม รวมตัว 10 เครือข่าย พร้อมเสนอ 3 ข้อขับไล่พลเอกประยุทธ์ โดยเมื่อเวลา 11 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้เตรียมปิดการจราจร ตั้งแต่แยกนางเลิ้งไปจนถึงแยกมัคควาน และจะนำตู้คอนเทนเนอร์มาวางปิดกั้นเพิ่มเติมบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ด้านข้างของทำเนียบรัฐบาลหลังจากที่นำมาปิดกั้นบริเวณถนนพระรามที่ 5 แล้ว ทั้งนี้ยังมีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนและรถฉีดน้ำควบคุมฝูงชนเข้าสแตนบายในพื้นที่รอบทำเนียบรัฐบาล ต่อมาในเวลา 12 นาฬิกาบรรยากาศที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในส่วนของการเตรียมเคลื่อนขบวนของกลุ่มชุมนุมไปที่ทำเนียบรัฐบาลของกลุ่มเยาวชนปลดแอกและแนวร่วมจากกลุ่มต่างๆรวมกว่า 10 เครือข่ายเพื่อมาขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็เริ่มมีมวลชนทยอยเข้ามาร่วมชุมนุมเพิ่มมากขึ้นรวมถึงได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะใช้ในการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เช่นหุ่นผ้าสีขาวเปื้อนสีแดงที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ซึ่งในเวลาเดียวกันนายปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้แกนนำกลุ่มวีโวได้เดินทางมาถึงบริเวณที่จัดกิจกรรมแล้วเช่นเดียวกันต่อมาในเวลา 13:30 น.ผู้กำกับสน.ชนะสงครามสน.สำราญราษฎร์ร่วมกันประกาศแจ้งเตือนผู้ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยห้ามชุมนุมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพราะว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพร้อมขอย้ำเตือนผู้ชุมนุมว่าเป็นการกระทำความผิดจึงขอให้ยุติการชุมนุมขณะที่กลุ่มมวลชนเยาวชนปลดแอกและมวลชนกลุ่มแนวร่วมจากเครือข่ายต่างๆกว่า 10 เครือข่ายทยอยเข้าพื้นที่และก็เริ่มทำกิจกรรมระหว่างรอเคลื่อนขบวนเช่นพ่นสีเป็นข้อความย้ำขอเรียกร้องในการขับไล่พลเอกประยุทธ์โดยการชุมนุมนั้นมีการเน้นย้ำในมาตรการการป้องกันโควิด -19 นายทัชพงษ์แกดำหนึ่งในแกนนำกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าและเป็นหนึ่งในเครือข่ายที่มาร่วมกิจกรรมบอกว่าได้แจกหน้ากาก N95 ถุงมือทางการแพทย์สเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อและก็เสื้อกันฝน รวมทั้งหมด 1,000 ชุด เพื่อที่จะให้กลุ่มมวลชนได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้และก็ได้ป้องกันตามมาตรการโควิด -19 ขั้นสูงสุด โดยยืนยันว่าการเคลื่อนไหวในวันนี้จะเน้นสันติวิธี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ว่าจะมีการใช้ความรุนแรงหรือไม่ ก่อนที่ในเวลา 15 นาฬิกากลุ่มผู้ชุมนุมที่นัดหมายรวมตัวกันเตรียมเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งและก็ได้เริ่มเคลื่อนขบวนออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาล บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์โดยจะเคลื่อนขบวนไปทำกิจกรรมย้ำถึง3ข้อเรียกร้องคือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกโดยไม่มีเงื่อนไขปรับลดงบประมาณสถาบันและก็กองทัพเพื่อนำมาช่วยเหลือในสถานการณ์โควิด -19 และก็เรียกร้องให้เปลี่ยนวัคซีนโควิดเป็นชนิด mRNA เวลา 15:35 น.มวลชนเริ่มดึงลวดหนามตำรวจสั่งให้รถจีโน่เตรียมตัวฉีดน้ำ 15:38 น.ตำรวจนับถอยหลังประกาศแจ้งการฉีดน้ำ 15:43 น.กลุ่มมวลชนยังคงรื้อสิ่งกีดขวางต่อมาในเวลา 15:45 น.กลุ่มมวลชน ตั้งแนวกำบังเตรียมพร้อมการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ด้านตำรวจก็ชี้แจงว่าเป็นการฉีดน้ำเพื่อป้องกันทรัพย์สินของทางราชการ 15:50 น.ตำรวจสั่งฉีดน้ำสีพร้อมประกาศยืนยันว่าไม่ใช้ความรุนแรงแต่จะใช้อุปกรณ์และสัดส่วนเท่าที่จำเป็น 16:05 น.เจ้าหน้าที่ประกาศหากผู้ชุมนุมยังไม่หยุดรื้อสิ่งกีดขวางจะฉีดน้ำผสมแก๊สและเครื่องยิงแก๊สตามลำดับด้านกลุ่มกาดวีโวนำโล่มาเป็นเกราะกำบัง 16:10 น.ตำรวจเริ่มยิงกระสุนยางต่อมากลุ่มมวลชนก็ได้เปลี่ยนเส้นทางไปทางถนนนครสวรรค์หลังตำรวจใช้กระสุนยางมุ่งหน้าเข้าสู่ทำเนียบและต่อมาก็ได้มีผู้ชุมนุมรายหนึ่งได้รับบาดเจ็บโดยมีการระบุว่าถูกกระสุนยางจากทางฝั่งของเจ้าหน้าที่1ราย 16:25 น.เจ้าหน้าที่เริ่มถอยแนวป้องกันบริเวณจุดปะทะหลังกลุ่มผู้ชุมนุมเปลี่ยนเส้นทาง 16:40 น.กลุ่มมวลชนเคลื่อนขบวนไปที่ถนนพิษณุโลกหลังเปลี่ยนเส้นทางมาทางถนนนครสวรรค์เพื่อมายังทำเนียบรัฐบาลด้านตำรวจนั้นปิดกั้นเส้นทางแยกพาณิชการพร้อมกับเตรียมรถน้ำควบคุมฝูงชน2คัน 16:45 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการฉีดน้ำสกัดผู้ชุมนุมบริเวณแยกพาณิชยการ 17 นาฬิกาตำรวจที่ตั้งแนวสกัดกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณสี่แยกพาณิชยการใช้แก๊สน้ำตาสกัดกลุ่มผู้ชุมนุมที่เข้าใกล้แนวรั้วกั้น 17:18 น.กลุ่มผู้ชุมนุมใช้รถบรรทุกจำนวน6คันมาจอดทำเป็นแนวกั้นบริเวณหน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยม 17:20 น.หลังจากที่สถานการณ์นั้นสงบลงกลุ่มผู้ชุมนุมได้นำรถบรรทุกเข้าไปในพื้นที่เพื่อทำแนวกั้นทำให้เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องยิงแก๊สน้ำตาหยุดการกระทำของกลุ่มมวลชนทำให้เกิดการถอยร่นของมวลชนอีกครั้งต่อมา 17:30 น.แกนนำประกาศให้เปิดทางให้รถที่จะสัญจรออกไปทางแยกยมราชและสั่งให้มวลชนถอยไปตั้งหลักในพื้นที่เซฟโซนบริเวณปั๊มน้ำมันถนนหลานหลวงซึ่งเจ้าหน้าที่ยังมีการฉีดแก๊สน้ำตาออกมาเป็นระยะ 18:15 น.กลุ่มผู้ชุมนุมทำกิจกรรมไฮไลท์ในวันนี้คือการนำหุ่นผ้ามาเผาบริเวณสี่แยกนางเลิ้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อถึงผู้ที่เสียชีวิตจากสถานการณ์โควิด -19 และเป็นการย้ำถึงข้อเรียกร้อง 3 ข้อในวันนี้ 18:30 น.ผู้ชุมนุมประกาศยุติการชุมนุมเพราะว่ามีคนบาดเจ็บเป็นจำนวนมากและให้แยกย้ายกันเดินทางกลับบริเวณแยกยมราชขณะที่ตำรวจยังคงใช้แก๊สน้ำตามาเป็นระยะระยะ
พวกเราที่ไม่เป็นการนะครับคอยดูนะครับใครบาดเจ็บพาออกมาก่อน ขอระมัดระวังคอยดูแลกันด้วยนะครับพี่น้องครับคอยดูแลความปลอดภัยซึ่งกันและกันด้วยนะครับ อะไรครับศูนย์พุทธิชีวิตเพื่อประชาสุขสมบูรณ์จัดเขต หลังจากผ้าพันคอสีเขียวหรือกาดที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้คอยดูว่าใครเจ็บและพาออกมาครับ วันนี้เป็นการกระทำของรัฐบาลที่เริ่มใช้กำลังและความรุนแรงก่อน เรายังยืนหยัดว่าเรามาอย่างสันติครับแนวหน้า ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการนะครับ